สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด งานเข้า ไฮโซลูกนัท รับคำท้าสิระ พิสูจน์ตาบอดที่โรงพยาบาลไหนก็ได้ ลั่นจะเอาเงินสิระไปแจกคนไร้บ้าน สิระอัดไฮโซลูกนัทไม่ได้ตาบอด เอาแค่เลือดเข้าตามาหวังผลทางการเมือง จี้แสดงใบรับรองแพทย์ยืนยัน หากบอดจริงควักจ่าย1 ล้าน ไฮโซลูกนัทท้ากลับสิระ พิสูจน์ตาบอดที่โรงพยาบาลไหนก็ได้ หลังสสคนดังประกาศให้1 ล้านถ้าบอดจริง ไฮโซดังก็ประกาศถ้าไม่บอดพร้อมบริจาค10 ล้าน ที่รัฐสภา นายสิระ เจนจาคะ สสกรุงเทพมหานคร พรรคพลังประชารัฐ กล่าวถึงการลงพื้นที่ดินแดง เมื่อวันที่ 22 สิงหาคมที่ผ่านมาว่า มีคณะกรรมาธิการ กมธ. 2 คณะคือ คณะกมธ.การกฎหมาย กระบวนการยุติธรรม และสิทธิมนุษยชน และคณะกมธ.การพัฒนาการเมือง สภาผู้แทนราษฎรเราเห็นความเดือดร้อนของประชาชน และได้สะท้อนปัญหาวิธีการแก้ไขปัญหาของตำรวจ จึงมีการยกตู้คอนเทนเนอร์ออก และเลื่อนไม่ให้อยู่ในที่ชุมชน รวมถึงการคัดกรองประชาชนที่ไม่เกี่ยวข้องกับการชุมนุม นายสิระกล่าวต่อว่า อย่างไรก็ตาม 22 สิงหาคมที่ผ่านมาไม่มีการชุมนุม แต่เป็นแก๊งป่วนเมืองที่ต้องการปะทะกับตำรวจอย่างเดียว และมีตัวแทนจากนักศึกษาจาก 7 มหาวิทยาลัย แนะนำว่าการชุมนุมเรียกร้องตามรัฐธรรมนูญต้องปราศจากอาวุธ และไม่ใช้ความรุนแรง และต้องมีการคัดกรองผู้ชุมนุมไม่ให้พกพาอาวุธ และพวกชอบใช้ความรุนแรงให้คัดออกการชุมนุมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยไม่มีความรุนแรง เป็นการชุมนุมเชิงสัญลักษณ์ แต่ตรงสามเหลี่ยมดินแดง ไม่ใช่การชุมนุม เป็นการจ้างมาทำร้ายเจ้าหน้าที่ ซึ่งการพกอาวุธต้องถูกดำเนินคดีตามหลักสากล ส่วนกรณีไฮโซลูกนัทหรือนายธนัตถ์ ธนากิจอำนวยที่เข้าร่วมชุมนุมและได้รับบาดเจ็บบริเวณดวงตานั้น นายสิระกล่าวว่ามีข้อสงสัยว่าตาบอดจริงหรือไม่ ตนมีคลิปว่าสิ่งแปลกปลอมที่ลอยลงมาไม่ได้โดนตา ทำให้ตนไม่เชื่อว่าตาบอด เพราะจนวันนี้ไม่มีแพทย์ออกมาบอกว่าตาบอด และหากตาบอดจริงต้องใช้เวลารักษาตัวคงไม่มาเดินได้แบบนี้นายสิระกล่าวต่อว่าการเป็นลูกไฮโซได้รับการเลี้ยงดูที่ดีทำได้แค่นี้หรือ ตาไม่บอดก็บอกตาบอด ตนขอให้บอดสองข้างไปเลยจริงๆ ให้พริกเข้าตา ให้ตาบอดสองข้างไปเลย ตนขอให้เอาใบรับรองแพทย์มาแสดง ถ้าไฮโซลูกนัทตาบอดจริง ตนให้เลย1 ล้านบาท อย่าเอาแค่เลือดเข้าตาแล้วบอกว่าตาบอด ไปหวังผลทางการเมือง ยุยงปลุกปั่น ให้ประชาชนลุกขึ้นมาทำผิดกฎหมาย ถ้าตาไม่บอด ขอให้สังคมออกมาร่วมประณามคนคนนี้ ล่าสุดไฮโซลูกนัทหรือนายธนัตถ์โพสต์เฟซบุ๊กนัทธนากิจอำนวย ถึงประเด็นดังกล่าวว่าท่านสิระว่างวันไหนไปพบกันที่โรงพยาบาลไหนก็ได้ที่ท่านไว้ใจจะให้ตรวจอะไรก็เชิญครับ เตรียมเป็นเงินสดไว้นะครับ จะไปแจกคนไร้บ้านคนละ 1,000 บาท เดี๋ยวความดีความชอบยกให้ท่าน บริจาคในชื่อท่าน แล้วถ้าผมไม่บอดจริง ผมจะบริจาค 10 ล้านให้เลย พี่ๆสื่อมวลชนช่วยๆกันปั่นเลยนะครับ ผมสงสารคนไร้บ้าน อยากได้เงินท่านสิระไปช่วยเขา พรุ่งนี้ก่อนเที่ยงจะส่งใบรับรองแพทย์ให้สส.สิระ คำถามคือส่งที่ไหนยังไงอะ ฮ่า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  แฮชแท็กเรารีบ เราจะเอาเงินสิระไปบริจาคให้คนไร้บ้าน หญิงเองก็ลำบาก พี่ๆสื่อช่วยปั่นด้วยครับ อย่าให้สส.สิระชุบมือเปิบไม่จ่ายนะ ประชาชนเดือดร้อน คนไร้บ้านน่าสงสาร ขนาดท่านหญิงยังเดือดร้อนเลย คนไร้บ้านจะขนาดไหน ช่วยเถอะนะ ช่วยเถอะนะ ล้านหนึ่งเยอะนะ เดี๋ยวได้มาผมเติมให้เองเพิ่มด้วย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ